โย่นักสู้มาแล้วครับผม ตอนนี้ก็เดินขึ้นเขามาอีกแล้ว นี่ก็ผมมีวิสากระสอบ ปุ๋ยนะครับ เอามากิโลหนึ่ง เอาปุ๋ยมาหยอดใส่ต้นทุเรียนครับ ปลูกทิ้งๆนะครับปลูกแบบว่าไม่ตั้งใจนะครับ รอดก็โอเคครับตุยก็แล้วแต่ครับ ก็ตุยไปเยอะนะครับทุเรียนนะครับ ทุเรียนบ้านนะครับอันนี้ก็ทุเรียนบ้าน อันนี้ก็คู่นะครับตรงนี้คู่ อยู่ท้ายไร่ติดป่าเกเลยตรงนี้นะครับ ทำให้ดีหน่อยนะครับร่ม ร่มปาล์มแล้วก็ร่มยางส่วนกลางด้วยมันก็เลยรอด ตอนนี้ลูกเนียงครับ อันนี้ชอบส่งไปให้เป็น สิบกว่าปีแล้วเลยนะ ถ้าตอนนี้เสียฟรีได้ แล้วก็มาก กลับแล้วเสร็จแล้วครับ อยู่นานไม่ได้ครับวังเวงนะ เดินลงเขาก็พักเหนื่อยหน่อยครับหินก้อนนี้น่านั่งมากครับผม สวยมากหินก้อนนี้ พักเหนื่อยหน่อยแค่เสือ แล้วค่อยไปต่อ ลมแรงนะครับทางฟาร์มหัก ร่วงลงมาก็เก็บหน่อยครับอย่าให้เกะกะนะครับผมอย่าให้เกะกะ ก็เก็บให้เป็นระเบียบหน่อยนะครับผม ลมคงแรงครับ ลมคงแรงมันก็เลยหักโค่นลงมานะครับ ก็เก็บสักหน่อยเห็นแล้วก็นะ เหมือนว่าเราเราคนขายันนะครับผม <laughs> ถ้าใครดูอยาก support นะครับก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม